ไอ้เหี้ยโตเดินหน้าครับ เดินหน้าครับ เดินหน้ามาเลยครับ ขอให้ทุกคนเดินเป็นแถวพร้อมมีสัตว์ครับ หยุดครับหยุดครับหยุดครับใจเย็นครับหยุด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 ก่อนนะครับหยุดก่อน เดินหน้าครับเบาๆครับ ก้าวเบาๆก้าวเบาๆก้าวเพื่อไล่ประยุทธออกไปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย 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 ร้องครับร้องนกเกิดสันติภาพครับ ร้องนกเกิดสันติภาพไปเลยครับ ร้องไปเลยครับ ร้องไปเลย ร้องไปเลย วันนี้เรามา การอยู่ข้างหน้าครับร้องไปเลย การดูแลครับ การดูแลครับ โอเคครับหยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับหยุดก่อน ขอให้มีการดูด้านหลังหน่อยครับ ศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ ไอ้พวกศักดินา ต่อไปนะครับ
ครับขณะนี้กลุ่มคณะราษฎรนราธิวาสนะครับได้เคลื่อนออกจากบริเวณหน้าสวนกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับมาตั้งปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณโดยรอบของอนุสรณ์สถานนกสันติภาพนะครับเพื่อที่จะแสดงสัญลักษณ์บางอย่างนะครับก็ขณะนี้กลุ่มแกนนำที่ขึ้นเวทีปราศัยเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ขึ้นไปยังบนอนุสรณ์สถานนกสันติภาพก็กำลังอยู่ในระหว่างการปราศัยอยู่ที่บริเวณวงเวียนซึ่งโดยได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนราธิวาสเป็นอย่างดีการชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสันตินะครับขณะนี้นักศึกษาและทุกคนก็ได้ล้อมบริเวณวงเวียนรอบอนุสรณ์สถานนกสันติภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่านักศึกษาจะทำอะไรกันครับ
และให้มันรู้ว่าอนุสรณ์แห่งนี้มันมาจากการนองเลือดเราไม่ต้องการ เราต้องการความยุติธรรม เราต้องการความยุติธรรม 16 ปีแล้วที่เรายังไม่ได้ยุติธรรมให้กับพี่น้องเหล่านั้น ได้เพียงแค่อากาศเป็นฆาตกร โอเคหรือยังครับ โอเคนะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องโอเคนะทุกคนเงียบก่อนนะครับเราจะร่วมไว้อาลัย1 นาทีเงียบสงบไว้อาลัย1 นาทีแด่พี่น้องที่สูญเสีย กับเหตุการณ์ตากใบครับน้อง